โรงเรียนหนองปะโอประชาอุทิศ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 โรงเรียนหนองประโอประชาอุทิศภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการธัญพรเทพสิงห์นางอลดากุลาสารองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองปะโอประชาอุทิศพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนหนองปะโอประชาอุทิศได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสุขภัณฑ์ต่างๆให้ถูกสุขลักษณะประตูช่องระบายอากาศมีความปลอดภัยมีระบบประปาเพียงพอระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพียงพอต่อการใช้งาน จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกเหมาะสมถูกสุขลักษณะพร้อมปลูกฝังการรักษาความสะอาดให้กับนักเรียนเพื่อรับผิดชอบในการดูแลความสะอาดของห้องน้ำให้สะอาดและน่าใช้มากยิ่งขึ้น
นี่คือห้องน้ำชายของเรา สุขาดีมีความสุข ห้องน้ำหญิงของเรา สุขาดีมีความสุข ทุกครั้งก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ